สวัสดีครับพี่ชาจาก SigmaKing นะครับ วันนี้เราก็จะมาทบทวนในเรื่องของพื้นฐานของการแยกตัวประกอบนะครับโดยที่บางคนเนี่ยอาจจะลืมเลือนไปแล้วนะครับว่าการแยกตัวประกอบเนี่ยมันมีแบบไหนบ้างนะครับหรือว่าหลักในการที่จะแยกตัวประกอบเนี่ยมันทำยังไงนะครับดังนั้นเราก็จะมาทบทวนในวิดีโอนี้กันนะครับสำหรับ เพื่อนบางคนนะครับที่อาจจะ แยกตัวประกอบไม่เก่งนะครับเราก็ช่วยแชร์วิดีโอนี้ให้กับเพื่อนของเราด้วยนะครับทีนี้เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันครับ ทีนี้เรามาดูกันที่โจทย์ข้อที่ 1 ก็คือในกรณีของข้อที่ 1 เราจะเห็นว่าการแยกตัวประกอบในกรณีแบบนี้นะครับเราจะเห็นว่ามันมี x เป็นตัวร่วมนะครับก็คือเราจะใช้หลักการก็คือเราจะดึงตัวร่วมออกไปอย่างเช่นในที่นี้ก็คือเราเห็นว่า2เทอมนี้มีสิ่งที่เหมือนกันก็คือมี x อันนี้มี x กำลัง2ก็คือหมายถึงว่ามันมี x 2ตัวอันนี้มี x กำลัง1ก็คือมี x แค่ตัวเดียว เราก็จะเห็นว่าเขาใช้หลักการคือดึง x ออกไปเป็นตัวร่วม1ตัวดังนั้นถ้าเขาดึง x ออกไป1ตัวแล้วก็แสดงว่าจากเดิมที่เทอมแรกมี2ตัวใช่ไหมครับดึงออกไปแล้วก็เหลือแค่ข้างในวงเล็บ1ตัวส่วน 4x ก็คือมันมี x 1ตัวเขาดึงออกไปแล้วก็ไม่มี x แล้วก็เหลือแค่เลข4นั่นเอง แต่ถ้าเกิดว่าเป็นกรณีของข้อ2ก็เหมือนกันครับอันนี้ก็คือ x กำลัง2ก็ดึง x ออกไปตัวหนึ่งอันนี้ก็ดึง x ออกไปได้ตัวหนึ่งนะครับแต่ว่าเราจะเห็นว่ามันมีเลขอยู่ข้างหน้าคือเลข6กับเลข10ซึ่งเลข6กับเลข10เนี่ยเราสามารถดึงตัวร่วมก็คือดึง2ออกไปเป็นตัวร่วมได้เราก็อาจจะดึง2ออกไปเป็นตัวร่วมด้วย เราก็เลยได้ สมการเป็น 2x วงเล็บ 3x แล้วก็ลบ5ก็คือสังเกตนะครับถ้าเราดึงตัวร่วมถูกต้อง ถ้าเรา ทำถูกเนี่ยแล้วเราคูณกลับมาเนี่ยมันจะต้องได้เท่าเดิมเราก็ลองคูณกลับมาถ้าเราเอา 2x ไปคูณกับ 3x มันก็จะได้ 6x กำลัง2เหมือนเดิม ถ้าเราเอา 2x ไปคูณกับ 5 ก็จะได้ลบ 10x เหมือนเดิมนะครับอย่างนี้ก็คือแสดงว่าเราดึงตัวร่วมถูกแล้ว ทีนี้เราลองมาดูข้อ 3 ข้อ 3 ก็เหมือนเดิมครับมี x เป็นตัวร่วมแล้วก็ ตัวเลขเนี่ยมันเป็นเลข8กับเลข12เราอาจจะดึง4ออกไปเป็นตัวร่วมได้เพราะว่าเราสามารถหาร4ที่8ก็ลงตัวหาร4ที่12ก็ลงตัวใช่ไหมครับเราก็ดึง4ออกไปเป็นตัวร่วมดังนั้นก็เลยกลายเป็น 4x วงเล็บ 2x แล้วก็ บวก 3ก็คือถ้าเราเอา 4x คูณเข้ามา เราก็จะได้เป็น 8x กำลัง2ถ้าเราเอา 4x คูณเข้าไปเราก็จะได้ 12x เหมือนเดิม แสดงว่าอย่างนี้ก็คือเราดึงถูกแล้วนะครับ เราก็พอเวลาเราดึงไปแล้วเราก็ลองเช็คด้วยนะครับว่าถ้าเราคูณกลับมาเนี่ยมันจะได้เท่าเดิมไหมนะครับ ทีนี้ เราลองไปดูข้อ 4 กันต่อ ในกรณีของข้อ 4 นะครับ ก็คือจะเป็นกรณีของการ แยก เป็นแบบ 2 วงเล็บนะครับ ก็คือเป็นกรณีที่มีหน้าสัมประสิทธิ์เป็นบวกหมดเลย ถ้าเป็นสัมประสิทธิ์ที่เป็นบวกหมดเลยเนี่ยเราค่อนข้างที่จะคิดเลขง่าย ก็คือเราจะถือว่าเลขที่เราจะเอามาใส่นั้น มันก็จะเป็นบวกทุกตัวนั่นเอง อย่างเช่นในกรณีนี้นะครับ ก็คือ มันจะมีสิ่งที่เราจะต้องดูเนี่ยเราจะพยายามดูว่าข้างหน้าสัมประสิทธิ์ของ x กำลังสองเนี่ยมันเป็น 1 หรือยัง ก็คือมันไม่มีตัวเลขนั่นเอง เราจะถือว่าสัมประสิทธิ์เป็น 1 ถ้ามันเป็น 1 แล้วนะครับ เราก็จะดูเลขแค่ ตัว x กำลัง 1 ก็คือตรงกลางนะครับ กับเทอมที่ไม่มี x ก็คือ 12 ตัวนี้นั่นเอง โดยที่เลข 7 กับเลข 12 ตัวนี้ สิ่งที่เราจะพิจารณานะครับ เราจะพิจารณาที่เลขตัวหลังก่อน ก็คือ 12 เนี่ยมันมีอะไรคูณกันได้ 12 บ้างเรานึกอย่างนี้ก่อนนะครับ 12 มีอะไรคูณกันได้ 12 บ้าง ก็ 12 คูณ 1 ก็ได้ 12 หรือ 6 คูณ 2 ก็ได้ 12 3 คูณ 4 ก็ได้ 12 เหมือนกันนะครับ ทีนี้พอเวลาเรานึกออกมานะครับ เราพยายาม พิจารณาเลขที่มันมีค่าใกล้เคียงกันนะครับ เมื่อกี้มันมีเลขอะไรบ้างเราทดดิก็คือเรามี 1 คูณ 12 เรามี 6โทษ พี่เขียนเป็นยังไงดี เอาค่าน้อยไปค่ามากดีกว่าเนาะ1คูณ 12 แล้วก็ 2 คูณ 6 แล้วก็ 3 คูณ 4ฮะ เมื่อกี้เราบอกว่ามีตัวที่คูณกันได้ 12 เนี่ยอยู่3ชุดด้วยกันนะครับ ก็คือ1คูณ12 2คูณ6 แล้วก็3คูณ4ดังนั้นเราก็ลองมาพิจารณากันว่า เราควรจะเอาเลขตัวไหน ทีนี้เราควรจะเอาเลขตัวไหนเนี่ยทั้ง 3 ชุดเนี้ยมันคูณกันได้ 12 หมด แต่เราต้องมานั่งพิจารณาว่าแล้ว ไอคนที่คูณกันได้ 12 เนี่ยแล้วมันรวมกันได้ 7 หรือเปล่า เพราะว่าเงื่อนไขนะครับ คูณกันเนี่ยมันต้องได้ตัวหลัง แต่เลขที่เราเลือกมาเนี่ยรวมกันแล้วมันต้องได้ตรงกลาง โดยที่ข้างบนเนี่ยคูณกันได้ 12 เหมือนเดิม แต่ว่ามันรวมกันได้ 13 อันนี้คูณกันได้ 12 แต่รวมกันได้ 8 คูณกันได้ 12 แต่รวมกันได้ 7 อย่างนี้เป็นต้น ดังนั้นแสดงว่าเลขที่เราจะเลือกก็คือเราต้องคูณกันได้เลขข้างหลัง แต่รวมกันได้ตรงกลาง คูณกันได้ข้างหลังก็คือ12รวมกันได้ตรงกลางก็คือเลข7ก็คือต้องเลือกเลข3กับเลข4นั่นเอง โดยที่เลข3กับเลข4เนี่ยก็คือเราจะเอา ไว้สลับกันก็ได้นะก็คือเราจะเอา4ไว้ตรงนี้แล้วเอา3ไปไว้ข้างหลังก็ได้นะครับเพราะว่ายังไงมันก็ได้เท่ากันอยู่ดีนะครับเผอิญว่าอันนี้ก็คือพี่เอา3ไว้ข้างหน้าเท่านั้นเองจริงๆแล้วเราจะเอาไว้ยังไงก็ได้แต่เราก็ต้องลองพิจารณาด้วยนะว่าไอ้เลขที่เราเลือกมาเนี่ยมันถูกต้องหรือเปล่านะครับแต่ว่าพอเวลาเราไปแทนเนี่ยเราสามารถสลับกันได้นะเราไม่ได้ยึดติดว่าค่าน้อยต้องอยู่ข้างหน้าค่ามากต้องอยู่ข้างหลังไม่เกี่ยวข้องนะครับ ทีนี้ ต่อไปเราลองไปดูข้อ5ซิว่าเราจะทำยังไงกันดี หลักการเหมือนเดิมครับคือคูณกันได้18มีอะไรบ้างนะครับก็คือมี1คูณ18มี2คูณ9มี3คูณ6ใช่ไหมครับแล้วก็หมดยัง หมดแล้วเนาะ3คูณ6ถ้าต่ำกว่านี้ก็ไม่มีละ เราก็แสดงว่า3คูณ6คือใกล้กันสุดนะครับอ่ะทีนี้ คูณกันได้18แต่รวมกันได้11ก็คือ1กับ18รวมกันได้19ใช่ไหมแล้วก็2กับ9คูณกันได้11อ่ะแสดงว่าน่าจะเป็น2กับ9นั่นเองเราก็เลยใส่2วงเล็บครับ ก็คือ อันนี้เป็นข้างหน้านะครับถ้าเกิดว่าข้างหน้าเนี่ยมันไม่มีตัวเลขเนี่ยไอ้ตรง x กำลัง2เนี่ย ทั้งหน้าทั้ง2วงเล็บเนี่ยเราจะใส่เป็น x ทั้งคู่ แล้วก็ข้างหลังเนี่ยเราก็จะเอาเลขที่เราพิจารณาเมื่อกี้ก็คืออะไรคูณกันได้18ก็คือ1คูณ18 2คูณ9แล้วก็3คูณ6ใช่ไหมครับแต่เผอิญว่ามันต้องรวมกันได้11ด้วยเราก็เลยเลือก2คูณ9เราก็เลยเอาบวก2กับบวก9มาใส่ นะครับ นี่ก็คือได้แล้วข้อ5ต่อไป คูณกันได้16แต่รวมกันได้8นั่นก็คือ น่าจะเป็น4 4 16ใช่ไหมครับแล้วก็4บวก4ก็กลายเป็น8ดังนั้นแสดงว่าน่าจะเป็นบวก4ทั้งคู่นั่นเอง ก็เลยกลายเป็น x บวก4กับ x บวก4อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ต่อไปแล้วถ้าเราไปดูข้อ7ล่ะ ในกรณีของข้อ7นะครับก็คือ มันจะสังเกตว่ามันคล้ายๆกับเมื่อกี้แต่อันเนี้ยมันเป็นบวกข้างหลังเป็นบวกแต่ตรงกลางมันเป็นลบถ้าเกิดว่าเป็นอย่างนี้เมื่อไหร่เราจะต้องมีการระวังเรื่องของการพิจารณาเครื่องหมายเมื่อกี้มันไม่ได้พิจารณาเครื่องหมายเพราะว่ามันเป็นบวกหมดเลยเราก็เลยใส่เป็นบวกตลอดเลย แต่ถ้าตอนนี้เราเริ่มมีเครื่องหมายเราก็ต้องมานั่งระวังแล้วว่าเราจะต้องแทนใครเป็นลบแทนใครเป็นบวกนะครับโดยในกรณีแบบนี้หลักการเหมือนเดิมครับก็คือคูณกันได้ข้างหลังและรวมกันได้ตรงกลางทีนี้คูณกันได้ข้างหลังเนี่ยมีใครบ้างก็คือคนที่คูณกันได้16นั่นก็คือมี1คูณ16มี2คูณ อะไร2คูณ8แล้วก็4คูณ4แต่เผอิญว่ามันต้องรวมกันได้ตรงกลางก็คืออ่ะเราลองทดก่อน มีอะไรบ้างนะ 1 คูณ 16 2 คูณ 8 แล้วก็ 4 คูณ 4 แต่มันต้องรวมกันได้ตรงกลางก็คือถ้าเราเอาตัวเลขก่อนก็คือ4บวก4ได้8ใช่ไหมครับอันนี้2บวก8ได้10อันนี้บวกกันแล้วได้17ก็ไม่น่าใช่ดังนั้น8ก็คือต้องเลือกตัวเลขข้างล่างแต่ปัญหาคือมันต้องรวมกันได้ลบ8ด้วยนะ ถ้า เราพูดถึงรวมกันได้ลบ8มันก็น่าจะเป็น ลบ4กับลบ4และมันต้องคูณกันได้บวก16ด้วยนะ การที่มันจะคูณแล้วได้บวกก็คือเครื่องหมายเหมือนกันมาคูณกันนั่นเองดังนั้นก็คือลบ4คูณลบ4ก็คือได้บวก16แต่ลบ4บวกลบ4เนี่ยมันจะรวมกันแล้วได้ลบ8นั่นเองดังนั้นเราก็เลยเลือกเลขที่เราเอามาแทนเนี่ยก็คือเป็นลบ4กับลบ4นะครับอย่างนี้เป็นต้น ทีนี้เราลองไปดูข้อ8ซิด้วยฝีมือ ในกรณีของข้อ8ก็คือ เราใส่2วงเล็บรอเลย ข้างหน้า x รอเลย ต่อไป คูณกันได้18มีอะไรบ้าง1คูณ18 2คูณ9แล้วก็6คูณ3รวมกันได้ลบ9 1กับ1กับ18นี่มันได้19แล้ว2กับ9นี่มันได้11 6คูณ3ได้18แต่ว่ารวมกันได้9แต่ว่าตรงกลางมันเป็นลบ และข้างหลังมันเป็นบวกก็ต้องเป็นเครื่องหมายลบคูณลบเป็นบวกแต่ว่ารวมกันก็คือได้ลบเยอะขึ้นก็คือเป็นอะไรครับลบ3กับลบ6นั่นเอง เห็นไหมก็คือ คูณกันเนี่ยได้18แต่รวมกันเนี่ยได้ลบ9นะครับก็คือเราก็ลองนึกเลขนะครับแล้วก็ลองมาพิจารณาเครื่องหมาย ในกรณีของ ข้อ9ก็คือ ใส่2วงเล็บรอเลยแล้วเราก็ ใส่ x รอ x x ในกรณีของข้อ9นะครับคูณกันได้21แล้วก็รวมกันได้10นึกอย่างนี้ก่อนเดี๋ยวเราเข้าไปใส่เครื่องหมาย คูณกันได้21ก็คือ มีอะไรบ้างมี21คูณ1มี7 3 21 7 3รวมกันน่าจะได้10แสดงว่าเราก็จะเลือกเลข3กับเลข7หรือจะเอา7มาข้างหน้าแล้วก็เอา3ไปไว้ได้หมดนะครับทีนี้หลักการของเราก็คือมันต้องรวมมันคูณกันได้21อยู่แล้วแต่ปัญหาก็คือมันต้องรวมกันได้ลบ10มันต้องเป็นเครื่องหมายลบทั้งคู่นั่นเอง อย่างนี้เป็นต้นนะครับทีนี้เราลองไปดูข้อ10กันต่อ ข้อ10ก็คือ ข้างหน้าเป็นตรงกลางเป็นบวกนะครับแล้วก็ข้างหลังเป็นลบ ทีนี้ข้างหลังเนี่ยมันเกิดจากการเอามาคูณกัน การจะคูณกันแล้วได้ติดลบก็แสดงว่าต้องมีตัวหนึ่งเป็นบวกตัวหนึ่งเป็นลบนะครับ รวมกันได้บวกรวมกันได้บวกก็แสดงว่าค่าบวกต้องเป็นค่ามากนะครับ แล้วก็ลบด้วยค่าน้อย ต่อไปในกรณีของข้อนี้ก็คือถ้าเกิดว่าเราจะพูดถึงเลขที่คูณกันได้20มีอะไรบ้าง ก็มี20เอาอะไร จริงๆแล้วค่ามากค่าน้อยได้หมดนะสมมติว่าพี่สลับกันบ้างอะ20คูณ1แล้วก็10คูณ2แล้วก็มีอะไรอีก5คูณ4ทีนี้ สิ่งที่เราต้องคิดก็คือ มันต้องคูณกันได้ลบ20แสดงว่าต้องมีคนใดคนหนึ่งเป็น ลบและอีกคนหนึ่งเป็นบวก ทีนี้เราจะให้ใครเป็นลบใครเป็นบวกก็คือดูที่ตรงกลางถ้าตรงกลางมันเป็นค่าบวกก็แสดงว่าค่าบวกต้องเป็นค่ามากแสดงว่าค่าบวกต้องเป็นค่ามากค่าลบต้องเป็นค่าน้อยแสดงว่า x ข้างหลังเนี่ยต้องเป็นลบ อย่างนี้เป็นต้น ต่อไป ทีนี้พอเวลาเราจะเอาไปใส่นะครับเราก็ต้องเลือกอะไรครับคูณกันได้ลบ20แต่รวมกันได้บวก1นั่นก็คือผลล่างนั่นเองก็คือลบ4กับ5เผอิญว่าอันนี้ก็คือพี่ใส่ลบ4ไว้ข้างหน้าใส่5ไว้ข้างหลังนะครับ ทีนี้เราลองไปดูข้อ11สิด้วยฝีมือเราก็ ส่งเล็บรอเลย ใส่ x รอเลย และเราก็นึกเลขก่อน คูณกันได้16มีอะไรบ้าง4 4 4 16หรือ8คูณ2หรือ16คูณ1ก็ได้นะครับ ทีนี้ว่าเนื่องจากว่า4 4เนี่ยมัน ถ้าคนหนึ่งเป็นบวกคนหนึ่งเป็นลบมันก็หักล้างกันเป็นศูนย์เลยนะครับแต่อันนี้ก็คือมันต้องเป็น หักกันแล้วเหลือบวก6ก็แสดงว่าค่าบวกต้องเป็นค่ามากน่าจะเป็น8 2 8ลบ2นะครับเราก็เลยเอาเป็นบวก8พี่สลับบ้างนะเอาค่ามากเป็นอยู่ข้างหน้าบ้าง บวก8แล้วก็ลบ2เราลองนึกนะครับ8คูณลบ2ได้ลบ16เห็นไหม รวมกันก็คือได้บวก6ก็คือ8เป็นค่ามากใช่ไหมครับลบ2ค่าน้อยก็มันก็ต้องได้ค่าบวกอยู่แล้ว อันนี้ก็คือพอเวลาเรานึกนะครับก็คือเรานึกเลขที่มันคูณกันได้ตัวนี้ก่อนแล้วก็ดูเครื่องหมายถ้ามันเป็นบวกก็คือมันต้องเป็นเครื่องหมายเหมือนกันถ้ามันเป็นลบต้องเป็นเครื่องหมายต่างกันแต่ทีนี้ไอ้คำว่าต่างกันเนี่ยโอเคตรงนี้เป็นลบใช่ไหม มันต้องเป็นบวกตัวหนึ่งเป็นลบตัวหนึ่งและเราจะให้ใครเป็นบวกให้ใครเป็นลบก็ดูตรงกลางถ้าตรงกลางเป็นบวกแสดงว่าค่าบวกต้องเป็นค่ามากถ้าตรงกลางเป็นลบค่าบวกก็ไอ้ค่าลบก็ต้องเป็นค่ามากนะครับทีนี้เดี๋ยวเราลองข้อ12อีกข้อเดี๋ยวเราไปดูอีกกรณีหนึ่งก็คือ อันนี้ใส่2เล็บรอเลย x x คูณกันได้ลบ12ก็น่าจะเป็น มีอะไรบ้างมี4 3 12 2คูณ6แต่อันนี้น่าจะเป็น2คูณ6เพราะตรงกลางมันเป็น4ถ้า4 3นี่ลบกันมันก็น่าจะได้1ดังนั้นน่าจะเป็น ค่าบวกเป็นค่ามากก็เลยกลายเป็นบวก6แล้วก็ลบ2ลองพิจารณาดู6คูณลบ12ก็คือได้6คูณลบ2ก็ได้ลบ12ใช่ไหมครับ6ลบ2ก็ได้4ดังนั้นแสดงว่าอันนี้คือเราถูกแล้ว ทีนี้เราลองมาดูข้อ13ข้อ13ก็คือ เป็นลบทั้งตรงกลางและก็ข้างหลังแสดงว่าเป็นลบตรงข้างหลังเนี่ยก็คือหมายถึงตัวที่เราเลือกมาคูณกันอ่ะมันต้องเป็นเครื่องหมายต่างกัน ส่วนการที่มันเป็นลบตรงกลางก็คือหมายถึงว่าค่าลบจะต้องเป็นเลขค่ามากอย่างนี้เห็นไหมครับก็คือคูณกันได้ลบ15แต่รวมกันแล้วก็คือได้ลบ2เห็นไหมก็คือเครื่องหมายต้องต่างกันแต่ว่าค่าลบต้องเป็นค่ามาก เพราะมันรวมกันแล้วมันต้องติดลบทีนี้เราลองไปดูข้อ14บ้าง ในกรณีของข้อ14นะครับก็คือ คูณกันได้ลบ18มีอะไรบ้างมี1 18ก็ไม่น่าจะใช่แล้วก็ อะไรนะ2 9ก็ไม่น่าจะใช่6 3 6ลบ ลอง6 3สิ x x แล้วก็6กับ3ใส่เครื่องหมายอะไรดีก็คือค่าตรงกลางเป็นลบแสดงว่าค่าลบต้องเป็นค่ามากก็เลยกลายเป็นลบ6แล้วก็บวก3นั่นเอง ก็คือคูณกันได้ลบ18รวมกันได้ลบ3เห็นไหมครับก็คือถ้าเกิดว่าข้างหลังเป็นลบแสดงว่าเครื่องหมายต้องต่างกันแล้วก็ถ้าเกิดว่าตรงกลางเป็นลบอีกก็แสดงว่าค่าลบต้องเป็นค่ามาก นี่เป็นต้น ต่อไป ในกรณีของ ข้อ15นะครับก็คือ ใส่2วงเล็บรอเลย คูณกัน มี x x แล้วก็เลือกเลขก่อนอะไรคูณกันได้20ก็น่าจะเป็น20คูณ1ก็ได้2คูณ10ก็ได้นะครับก็คือ10คูณ2ก็ได้แล้วก็5คูณ4ก็ได้แต่อันนี้ก็คือ ข้างหน้าเป็นลบ1ดังนั้นแสดงว่าน่าจะเป็นเลขที่ใกล้ๆกันเราอาจจะสังเกตอย่างนี้ก็ได้นะครับก็คือ ถ้าตรงกลางเลขน้อยแสดงว่าเลขที่เราเอามาคูณกันมันต้องเป็นเลขใกล้ๆกันถ้าตรงกลางมันเป็นเลขมากเลขที่เราเอามาคูณกันมันก็ต้องเป็นเลขห่างๆกันนะครับถ้าเกิดว่าเป็นกรณีที่ข้างหลังเป็นลบนะมันก็จะต้องเอามาลบกันใช่ไหมครับดังนั้นถ้าเลขตรงกลางมันเยอะเลขมันจะต้องห่างกันเยอะๆนะครับถ้าเลขตรงกลางมันน้อยก็เลขมันก็ต้องห่างกันน้อย ทีนี้อย่างเช่นอันเนี้ยการที่มันจะคูณกันได้ ลบ20และ หักล้างกันแล้วเหลือลบ1เนี่ยมันก็ต้องเป็นเลขใกล้ๆกันเพราะลบ1มันค่าน้อย เราก็เลยใช้5กับ4แต่เนื่องจากว่าตรงกลางเป็นลบแสดงว่าค่าลบต้องเป็นค่ามาก ก็คือลบ5กับบวก4นั่นเอง อันนี้ก็ได้แล้ว ทีนี้ ก็อันนี้ก็คือเราได้มา15ข้อแล้วนะครับเดี๋ยววิดีโอนี้จะยาวไปนะครับเราก็ แบ่งไว้ดูเป็นคลิปหน้านะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราก็ติดตาม ข้อต่อไปนะครับในวิดีโอหน้านะครับ